ไม้จันทน์แม้แห้งก็ไม่ทิ้งกลิ่น ช้างเข้าที่รบก็ไม่ทิ้งลีลา บัณฑิตแม้ประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม คนทุกคนเกิดมา มีกรรมสำหรับจะเทียมแอกเทียมไถ จำต้องอดกลั้นต่อสุขและทุกข์ อดกลั้นต่อความรักและชัง ความเจริญของคนทั้งหลาย ย่อมเกิดมาจากความประพฤติชอบ และการหาเลี้ยงชีพชอบเป็นหลักสำคัญ ผู้ที่จะสามารถประพฤติชอบ และหาเลี้ยงชีพได้ด้วยนั้น ย่อมจะต้องมีทั้งวิชาความรู้และหลักธรรมทางศาสนา วิชาการกับหลักธรรมนี้มีประกอบกันพร้อมในผู้ใด ผู้นั้นจะได้ประสบความสุขและความสำเร็จในชีวิตโดยสมบูรณ์